แต่ทำไมหัวใจยังไม่ชินทำไมหัวใจยังไม่ชินการรับบทโดนโยนทิ้งต้องมีใจแข็งเหมือนเป็นก้อนหินทำไมหัวใจยังไม่ชินเมื่อไรน้ำตาจะหยุดไหลรินเมื่อไรที่ฉันจะพร้อม ยอมรับความจริง ให้ชินกับความไม่เคยชิน
คำจำกัดความที่ว่าไกลแค่ไหนคือใกล้
ครับแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ เอาละเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆกันได้ดีเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะคะเพื่อนหนูเป็นอะไร
นั่นน่ะสิอยู่สุดเลย
อะไร
นี่โอ้โหไม่มีใครไม่รู้จัก3คนนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้มา3คนก่อนนะคิดว่า3ท่านนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
105ค่ะ
105 ปีครับ
ไม่รู้หนู
มาที่สายสืบ
เขาต้องมากกว่าเราไหม35ก็คือแบบวัยเดียวกันเราเรียกเขาพี่เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นพี่เรา35ไม่ได้
รุ่นเดียวกันหรอไม่ได้
เธอก่อน
แอร์ขอเดาแล้วกันนะคะขอเดาเป็น37คูณ3บวกอีก1ค่ะ
112
อ่ะลิศคือเอาเลขของพี่แอร์ครับ112บวก3ลบ1
เดียว
114ตกลง114ใช่ไหม114
114
สมมติ38คูณ3
114
114
114
เท่าลิศเป๊ะ
บวกอีก2เป็น116จบ
116อ่ะคุณแจ็คล่ะ
ตอนแรกเราตอบ120นะแต่ขอลดมาอีก2นั่นเป็น118
118โอ้นี่ตอบเป็นเลขคู่หมดเลยคุณมี3ตัวช่วยเหลืออยู่คือคนดังโคลสอัพและเหตุการณ์
เหตุการณ์ค่ะ
เหตุการณ์ใช้กับใครดีสงสัยใคร
คุณเนมค่ะ
ใช้กับคุณเนม พลเอกชาติชายชุนหวันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยแรก ตอนที่คุณเนมอายุ1ขวบครับ15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่105ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ โอ้โหกดเร็วเลย
ยังไงก็ต้องเปลี่ยนค่ะคิดว่าน่าจะประมาณ37
105จะเปลี่ยนเป็น
111ค่ะ
111ปีครับ ปรัชนีหมายเลข3ครับคุณ3คนอายุรวมกัน111ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีทั้ง3คนครับสวัสดีครับแนะนำตัวทีละคนเลยบอกอายุด้วย
สวัสดีครับไปครับผมคมคเดชแสงวัฒนาโรจน์อายุ33ครับ
อ้าว33ค่ะ
ต่อเลยครับ
เนมประการไรวาครับ35ครับผม
เฮ้ย
ต่อครับ
สวัสดีครับน็อตครับผมมือกีตาร์ก็อายุ33ครับ
3คนอายุรวมกัน101ปี เดี๋ยวนะ มาคุยกับ Getsunova ดีกว่านะครับนี่คือ3สมาชิกวันนี้มา3คน
ครับ
อีกคนหนึ่งตอนนี้ไปไหนนะ
ไปฮันนี
มูนอยู่อ่ะชื่อที่มาที่ไปของ Getsunova คือ
เป็นคำสร้างใหม่ซึ่ง เกสึภาษาญี่ปุ่นแปลว่าพระจันทร์โนวามาจากคำว่าซูเปอร์โนวาแปลว่าพระจันทร์ระเบิดอะไรเงี้ยครับก็แปลว่าพระจันทร์ระเบิด
มันมีความขัดแย้งกันในตัวด้วยถูกไหมพระจันทร์ก็จะดูแบบสวยงามกลมๆเราก็เอาแบบซูเปอร์โนวาที่มันแบบมันมีการระเบิดอะไรกันขนาดนั้นเอามารวมกัน ถูกไหมโอ้มันก็เลยเป็น character ของวงเลยถูกไหมฮะและ character อีกอันหนึ่งที่แบบ เปิดตัวมานี่ทุกคนก็แบบงงเลยมันคือการเปิดตัวของ4คนเลยมีการปิดหน้าใช่ไหม
ยุคแรกๆเมื่อก่อนจะปิดหน้าใส่หน้ากากกันอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็
อ๋อคุณเป็นผู้มาก่อนการ
มาก่อนการจริงๆฮะ
คือที่เขาใส่หน้ากากเขาปิดหน้ากันนี่คือคุณรู้ว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราพวกเราจะปิดหน้ากันหมด
ซ้อมไว้ก่อน
อ๋อซ้อมไว้ก่อน อ๋อตอนนั้นเปิดมาเปิดตัวมาทุกคนปิดหน้ายกเว้นเนมใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้น
เหมือนตอนนั้นถ่ายรูปเล่นเนี่ยแหละฮะอยู่ในกองถ่ายถ่ายรูปแฟชั่นกันแล้วก็เหมือนเราก็ปิดเล่นกันรู้สึกมันเท่ดีปรากฏว่าทางค่ายก็บอกว่ามันแปลกตาดีเว้ยก็เลยเอาเป็น key visual กันช่วงนั้นก็เลยเป็นที่มาครับว่าเอามาใช้กัน
นะชื่อวงคุณก็แบบมีความหมายขัดกันชื่อเพลงแต่ละเพลงของคุณมันก็มีความขัดแย้งกันในตัวด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
ใช่
ที่มาที่ไปของแต่ละเพลงมันมาจากคำก่อนหรือมันมาจากเนื้อหาก่อน
อยากจะมาจากคำก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรความน่าสนใจดีพูดออกไปแล้วแบบคนอยากค้นหาอยากรู้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอามาเป็น character ของชื่อเพลงได้
มีเพลงดังๆไกลแค่ไหนคือใกล้
แตกต่างเหมือนกันความเงียบดังที่สุด คำถามสุดท้ายคำตอบอย่างเงี้ยก็จะมีความขัดแย้งตลอดจนอย่างเพลงล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล่อยไปก็ชื่อเพลงชินแต่ใช้ตัวชอกระเชอสะกดคำว่าชินแทนที่จะเป็นชอช้าง
ชินปกติชอช้างสระอีนอหนู
ใช่
ของคุณสะกดด้วย
ชอกระเชอครับ
ทำไมฮะ
จะได้กลายเป็นเพลงชินที่ไม่ชิน
อ๋อ ลึกๆคือชินที่ไม่ชิน
ใช่
เพราะสะกดไม่เหมือนกัน
เพราะสะกดไม่เหมือนเดิม
โอ้โหงั้นวันนี้มี3สมาชิกวันนี้สามารถจะร้องเพลงให้เราฟังสักเพลงได้ไหม
มีครับมีครับ
มีนะ3คนยังโชว์ได้นะ
พร้อมได้ครับ
ถ้าพร้อมนะครับไปชมโชว์จาก Getsunova ครับ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำมารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักทีแต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย อันนี้เป็นเพลงใหม่ของพวกเรานะครับเพลงนี้ชื่อว่าชินครับผม เคยกินเคยนอนเคยทำอะไรก็อยู่ข้างเธอจะตอนกลางวันกลางคืนก็ยังมีกันเสมอยังเห็นเธออยู่ถึงแม้ว่าเธอจากไปแล้ว ยังเข้าไปดูยังเข้าไปมองเธอทำอะไรยังทักยังทายเพื่อรู้ว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป ก็ทั้งที่รู้อะไรควรหรือไม่ควร ก็ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอไม่อยากให้รบกวน และฉันเองก็รู้ตัวว่าต้องปรับตัวเองอยู่คนเดียวให้ได้ โอ้ แต่ทำไมหัวใจยังไม่ชินทำไมหัวใจยังไม่ชินการรับบทโดนโยนทิ้งต้องมีใจแข็งเหมือนเป็นก้อนหินทำไมหัวใจยังไม่ชินเมื่อไรน้ำตาจะหยุดไหลรินเมื่อไรที่ฉันจะพร้อมยอมรับความจริง ให้ชินกับความไม่เคยชิน ขอโทษที่ฉันทำตัวให้น่ารำคาญแม้ว่าเราทั้งสองจะจบกันไปแสนนานแต่ฝืนเท่าไรสมองกับใจไม่ทำตามก็ทั้งที่รู้อะไรควรหรือไม่ควร ก็ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอไม่อยากให้รบกวน และฉันเองก็รู้ตัวว่าต้องปรับตัวเอง อยู่คนเดียวให้ได้ โอ้แต่ทำไมหัวใจยังไม่ชินทำไมหัวใจยังไม่ชินการรับบทโดนโยนทิ้งต้องมีใจแข็งเหมือนเป็นก้อนหินทำไมหัวใจยังไม่ชินเมื่อไรน้ำตาจะหยุดไหลรินเมื่อไรที่ฉันจะพร้อมยอมรับความจริง ให้ชินกับความไม่เคยชิน แต่ทำไมหัวใจยังไม่ชินทำไมหัวใจยังไม่ชินการรับบทโดนโยนทิ้งต้องมีใจแข็งเหมือนเป็นก้อนหินทำไมหัวใจยังไม่ชินเมื่อไรน้ำตาจะหยุดไหลรินเมื่อไรที่ฉันจะพร้อมยอมรับความจริง ให้ชินกับความไม่เคยชิน
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี